สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อในบทที่ 5 ของเรื่องชุดที่แพงที่สุด
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกเลยว่าบทนี้คือจุดเริ่มต้นของความเข้มข้นที่แท้จริงเลย หลังจากที่ตัวเอกของเราหลิวฟาน
ที่เพิ่งได้บัตรเพชรมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ได้บัตรเพชรมาแล้ว แต่ว่าสภาพภายนอกก็ยังเป็นคนเก็บขยะเหมือนเดิมเด๊ะๆเลย
ใช่ค่ะ แล้วสถานการณ์ในบทนี้มันก็ถูกเซตขึ้นมาได้น่าสนใจมาก คือความหิว ความเหนื่อยล้ามาทั้งวัน พอมีเงินอยู่ในมือละ สิ่งแรกที่เขาทำเลยก็คือเดินตรงไปร้านอาหารตะวันตกที่ดูหรูที่สุด
เป็นการตัดสินใจที่เรียบง่ายมากนะครับ แต่กำลังจะนำไปสู่โอ้โห ความขัดแย้งที่ใหญ่โตมาก
มันเหมือนการโยนระเบิดลงไปกลางวงเลยนะ คนที่มีเงินมหาศาล แต่แต่งตัวมอซอ ก้าวเข้าไปในพื้นที่ที่ให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์มาก
ใช่เลยครับ คือเปิดเรื่องมาได้ตรงประเด็นมาก แล้วภารกิจที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือการสำรวจการปะทะกันอย่างรุนแรงระหว่างสิ่งที่เป็นกับสิ่งที่เห็นผ่านเหตุการณ์ในร้านอาหารนี่แหละ แล้วก็ดูว่าปฏิกิริยาของตัวละครต่างๆ เนี่ย มันสะท้อนอคติในสังคมเราได้เจ็บแสบขนาดไหน
ๆ อืม
คือแค่ฉากที่หลิวฟานก้าวเท้าเข้าร้าน เรื่องก็เริ่มเลย
เริ่มทันทีเลยค่ะ
เพราะว่าเขายังเดินไปไม่ถึงเคาน์เตอร์ด้วยซ้ำก็มีพนักงานเสิร์ฟเมียงคนหนึ่งชื่อเจ้าหนาน ปรีเข้ามาขวางทางไว้ก่อนเลย
แล้วก็เปิดฉากด้วยประโยคที่แบบคลาสสิกมาก
ใช่ครับ ประโยคที่ว่าฮัลโหลนี่คือร้านอาหารตะวันตกระดับ high-end อนุญาตให้ผู้ที่เป็นลูกค้าเข้ามาเท่านั้น
โห
คำว่าลูกค้าเท่านั้นนี่มันแรงมากเลยนะครับ
แรงมากครับ มันคือการขีดเส้นแบ่งที่ชัดเจนมากในประโยคเดียวเลย
คือเธอไม่ได้มองเขาเป็นว่าที่ลูกค้าด้วยซ้ำแต่ตัดสินไปแล้วว่าเขาไม่ใช่ ในเรื่องบรรยายชัดเลยนะครับว่าสายตาของเธอเต็มไปด้วยความรังเกียจดูถูกตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยก็ตีตราเขาเป็นขอทานไปแล้ว ในสังคมเรามีประตูที่มองไม่เห็นแบบนี้เยอะแค่ไหนกันนะ ที่คอยกั้นคนออกจากโอกาสต่าง
ใช่เลยค่ะ แล้วผู้เฝ้าประตูอย่างเจ้าหนานเนี่ย ก็มักจะไม่ได้มองว่าตัวเองกำลังทำผิดด้วยซ้ำนะ
ๆอ๋อในมุมของเธอ เธอคิดว่ากำลังทำอะไรอยู่ครับ
ในมุมของเธอ เธออาจจะคิดว่ากำลังปกป้องมาตรฐาน แล้วก็ภาพลักษณ์ของร้าน ซึ่งเนี่ยแหละค่ะ คือความน่ากลัวของอคติที่ฝังรากลึก มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของหน้าที่ไปโดยไม่รู้ตัวเลย
คือเธออาจจะถูกฝึกมาให้คัดกรองลูกค้าที่เหมาะสม จนกลายเป็นสัญชาตญาณมีแล้ว
น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
พอฟังแบบนี้ก็พอจะเข้าใจที่มาที่ไปของเธอได้บ้าง แต่เอาเข้าจริงถ้าเจอแบบนี้กับตัวก็คงโกรธมากนะครับ
โกรธแน่นอนค่ะ
แต่ตัวละครหลิวฟานี้กลับนิ่งผิดคาดเลย เขาไม่ได้ระเบิดอารมณ์ออกมาทันที ซึ่งผมว่ามันเป็นจุดที่ทำให้ตัวละครนี้น่าสนใจขึ้นมาก
ถูกต้องค่ะ เขาไม่ได้โวยวายหรือใช้อารมณ์เลย แต่เลือกที่จะใช้ตรรกะที่เรียบง่ายที่สุด สวนกลับไป
เขาถามด้วยสีหน้าจริงจังว่า ผมมาที่นี่เพื่อกิน ผมไม่ใช่ลูกค้าเหรอ
เป็นคำถามที่ทรงพลังมากนะ มันชี้ให้เห็นถึงความไร้เหตุผลของอีกฝ่ายโดยตรงเลยว่า คุณเอาเกณฑ์อะไรมาตัดสินว่า ใครเป็นลูกค้าหรือไม่เป็น
แต่ดูเหมือนตรรกะจะใช้ไม่ได้ผลกับอคติครับ เพราะเจ้าหนานหัวเราะเยาะแล้วสวนกลับมาทันทีเลยว่า ราคาต่ำสุดของอาหารตะวันตกที่นี่คือ 500 หยวน คุณจ่ายได้เหรอ รีบไปซะ อย่ามารบกวนธุรกิจของเรา
คือจากตอนแรกที่ตัดสินจากเสื้อผ้า ตอนนี้เธอเอาเรื่องเงินมาโจมตีซ้ำอีกรอบ
ใช่ครับ และนี่คือจุดที่หลิวฟานเริ่มแสดงความไม่พอใจออกมา แต่ก็ยังคุมเกมได้ดีมาก
เขายังนิ่งอยู่
อย่างนิ่งครับ เขาไม่เถียงเรื่องเงิน แต่เลือกที่จะโจมตีกลับไปที่ทัศนคติของพนักงานแทน เขาพูดว่าไม่ว่าผมจะสามารถจ่ายได้หรือไม่ก็ไม่ใช่เรื่องของคุณ ด้วยทัศนคติที่อวดดีของคุณ ร้านอาหารตะวันตกนี้ดูเหมือนจะไม่ดีนัก
โอ้โห พลิกเกมเลย จากการเป็นฝ่ายถูกกล่าวหา มาเป็นการวิจารณ์คุณภาพของร้านโดยตรงเลย
ฉลาดมาก แล้วเสียงที่ดังพอประมาณของเขาก็ทำให้คนทั้งร้านหันมามองเป็นตาเดียวกันเลยครับ
สถานการณ์เริ่มบานปลายแล้ว
ใช่ครับ กลายเป็นเรื่องสาธารณะไปแล้ว ในเรื่องมีรายละเอียดเล็ก ๆ ที่น่าสนใจคือ มีเพื่อนร่วมงานของเจ้าหนานพยายามสะกิดเตือนแล้วนะ ว่าให้ยอมๆไปเถอะ เดี๋ยวผู้จัดการมารู้จะเดือดร้อน แต่เธอก็ไม่ฟังเลย
ประเด็นเรื่องการกลายเป็นจุดสนใจของสาธารณะนี่สำคัญมากเลยค่ะ ในทางจิตวิทยาสังคม พอเรื่องมันไม่ใช่แค่การคุยกันสองคน แต่มีผู้ชมอยู่เต็มไปหมด มันจะสร้างแรงกดดันมหาศาลให้ทั้งสองฝ่ายเลย
อ๋อ คือเจ้าหนานในตอนนั้นก็คงรู้สึกว่าถอยไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ ถ้าถอยก็เท่ากับเสียหน้าต่อหน้าคนทั้งร้าน เธอเลยต้องเดินหน้าต่อ แม้ว่าลึกๆอาจจะเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ถูกต้องก็ตาม
เหมือนกับว่าพอมีคนมุงเยอะๆ ความรับผิดชอบของแต่ละคนมันก็หารเฉลี่ยกันไปจนไม่เหลือเลย ไม่มีใครคิดจะห้าม แต่กลับมองเป็นเรื่องสนุกไปซะงั้น
น่ากลัวนะ
น่ากลัวมากครับ ซึ่งในชีวิตจริงเราก็เห็นอะไรแบบนี้บ่อยๆ สุดท้ายเธอก็เลยยอมให้หลิวฟานเข้ามานั่งแบบเสียไม่ได้ แต่ก็ตามไปที่โต๊ะด้วยสายตาดูถูกเหมือนเดิม แล้วก็แนะนำเมนูแบบขอไปทีว่า ชุดอาหารที่ถูกที่สุดคือเซตดี540
เหมือนจะบอกเป็นนัยยาวว่าคนอย่างแกกินได้แค่นี้แหละ
ใช่เลยครับ ในหัวของเธอตอนนั้นคงเต็มไปด้วยความคิดที่ว่า เหลือเชื่อจริง ๆ ขอทานอยากจะกินอาหารตะวันตก
แต่เธอกำลังจะเจอกับเรื่องที่เหลือเชื่อยิ่งกว่า
ใช่เลยครับ เพราะหลิวฟานไม่ได้ชายตามองเซตดีเลย เขายกคิ้นขึ้นแล้วถามเรียบๆว่า ขอดูเมนูหน่อยได้ไหม
อืม
แต่เจ้าหนานก็ยังไม่หยุดนะครับ เธอยิ้มเยาะแล้วกำลังจะพูดว่า คุณลูกค้าร้านอาหารนี้ไม่อนุญาตให้ติดเงินนะคะ ฉันขอแนะนำให้คุณเลือก แต่ยังพูดไม่ทันจบประโยคด้วยซ้ำใช่ครับ
หลิวฟานก็ขัดขึ้นมา
เขาพูดขัดขึ้นมาด้วยประโยคที่เปลี่ยนเกมทั้งหมด เขาถามเรียบๆแต่หนักแน่นว่า อาหารชุดไหนแพงที่สุด
โอ้โห นี่คือจุดเปลี่ยนของอำนาจที่แท้จริงเลยนะคะ จากคนที่ถูกมองว่าต่ำต้อยที่สุดในห้อง กลายเป็นคนที่กำลังจะควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดด้วยคำถามสั้นๆคำถามเดียว
เจ้าหนานนี่ชะงักไปเลยครับ ในเรื่องบรรยายว่าเธออุทานออกมาว่า
หืม
เหมือนไม่อยากเชื่อหูตัวเอง
งงไปเลย
งงไปเลยครับ หลิวฟานเลยต้องย้ำช้าๆ ชัดๆ ทีละคำว่า ผมบอกว่าชุดอาหารใดที่แพงที่สุด ผมต้องการที่หนึ่ง คือต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าการตัดสินคนจากภายนอกมันผิดพลาดมหันต์
ใช่ค่ะ แล้ววิธีที่เจ็บแสบที่สุดก็คือ การใช้สิ่งที่พวกเขาบูชานั่นแหละ มาตบหน้ากลับไป
แล้วเจ้าหนานก็ทนไม่ไหวจริง ๆ ครับ เธอคงรู้สึกว่าถูกหยามหน้าอย่างรุนแรงจนขาดสติไปแล้ว เลยระเบิดอารมณ์ออกมา แล้วประกาศกร้าวต่อหน้าทุกคนในร้านว่า
ว่าอะไรคะ
ดี ขอทานอยากกินชุดแพงสุดเหรอ ถ้าคุณจ่ายได้ ฉันจะกินหญ้าต่อหน้าทุกคน
โอ้โห ไปถึงขั้นนั้นเลย
ไปถึงขั้นนั้นเลยครับ ผมนึกภาพออกเลยนะ ฉากนี้มันเหมือนในละครไม่มีผิด คือสถานการณ์มันบีบให้คนเราทำอะไรที่เกินจริงไปมาก
เธอเดิมพันด้วยศักดิ์ศรีทั้งหมดของตัวเองเลยนะ ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่า เธอเชื่อมั่นในอคติของตัวเองมากแค่ไหน เธอเชื่อ100%ว่าคนที่แต่งตัวแบบนี้ไม่มีทางมีปัญญาจ่ายค่าอาหารที่แพงที่สุดในร้านได้แน่นอน
แล้วแขกคนอื่น ๆ ในร้านก็เริ่มผสมโรงด้วย มีชายร่างใหญ่ในชุดสูทคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ถ้าเขาไม่จ่าย พวกเราที่นั่งอยู่ที่นี่ก็จะได้มีงานทำสักที คือมองเป็นเรื่องบันเทิงไปแล้ว
โห สังคม
สุดท้ายอาหารก็มาเสิร์ฟครับ เป็นสเต็กกับไวน์ลาไฟปี 82 ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหรา เจ้าหนานเดินมาที่โต๊ะพร้อมใบเสร็จในมือ แล้วแจ้งยอดด้วยท่าทีที่พร้อมจะสมน้ำหน้าเต็มที่ว่า
เท่าไหร่คะ
ท่านคะ ยอดชำระรวม 78,999 หยวน คุณจะจ่ายเงินสดหรือบัตร
78,000 เกือบ 80,000 หยวนสำหรับอาหารมื้อเดียว
ใช่ครับ เป็นตัวเลขที่ออกแบบมาเพื่อทำให้คนธรรมดาช็อก และตอกย้ำว่าหลิวฟานไม่มีทางจ่ายไหวแน่นอน
อืม
แต่หลิวฟานกลับนิ่งมากครับ เขาไม่ได้มีทีท่าตกใจอะไรเลย แค่หยิบบัตรธนาคารใบหนึ่งออกมา แล้วก็โยนลงบนโต๊ะแบบไม่ใส่ใจ
โยนเลยเหรอคะ
โยนเลยครับ พร้อมกับพูดสั้นๆ แต่ทรงพลังที่สุดว่า บัตรไม่มีรหัสผ่าน
คำว่าไม่มีรหัสผ่านนี่คือหมัดเด็ดเลย มันไม่ใช่แค่รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆนะคะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของสถานะทางการเงินในระดับที่สูงมาก เป็นการตอกย้ำความเป็นจริงโดยไม่ต้องอธิบายอะไรยืดยาวเลย
ฉากที่เขาโยนบัตรลงบนโต๊ะนี่ทรงพลังจริง ๆ มันไม่ใช่แค่การจ่ายเงิน แต่มันเหมือนเป็น statement บางอย่าง บัตรใบนั้นมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่มากกว่าแค่การใช้จ่ายใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ บัตรใบนั้นซึ่งเรารู้กันดีว่าเป็นบัตรเพชร มันไม่ใช่แค่บัตรเครดิตธรรมดา แต่มันคือหลักฐานทางกายภาพที่ปฏิเสธไม่ได้ ที่สามารถลบล้างคำตัดสินทั้งหมดของเจ้าหนานได้ในพริบตา
อืม
มันเป็นวัตถุชิ้นเล็ก ๆ ที่มีอำนาจทำลายล้างสูงกว่าเสื้อผ้าเก่าๆที่เขาสวมใส่เสียอีก มันคือสัญลักษณ์ที่ทุกคนในโลกทุนนิยมเข้าใจตรงกัน
เจ้าหนานหยิบบัตรไปที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ ยังบ่นพึมพำกับตัวเองอยู่เลยว่า ยังจะทำตัวสูงส่งอีก แล้วก็ยื่นบัตรให้เพื่อนร่วมงานชื่อเสี่ยวเม่ง บอกให้เช็คดู
คือยังไม่เชื่อว่ามีเงินในบัตรจริง
ใช่ครับ คือเธอยังยึดติดกับความคิดเดิมของตัวเองจนวินาทีสุดท้ายจริง
อคตินี่มันเป็นสิ่งที่ทำลายได้ยากมากจริง ๆ นะคะ แม้จะมีหลักฐานอยู่ตรงหน้าแล้วแต่ใจก็ยังไม่ยอมรับ เอ่ย
ในเรื่องบรรยายฉากสุดท้ายของบทนี้ไว้ได้ทรงพลังมาก เจ้าหนานตัวแข็งทื่อเหมือนถูกสาป เธอคิดว่าตัวเองหูฝาดไป เลยโอกาสมันดูด้วยตาตัวเอง แล้วปากของเธอก็อ้าค้าง
อืม
ความคิดในหัวเธอบอกว่า คนที่จะมีบัตรใบนี้ได้ ต้องมีเงินสุทธิในบัญชีไม่ต่ำกว่า1 ล้านหยวน แล้วเธอก็เพิ่งตระหนักว่า คนที่เธอตราหน้าว่าเป็นคนเก็บขยะและดูถูกเหยียดหยามมาตลอด คือมหาเศรษฐีตัวจริง
เป็นการพลิกกลับของสถานการณ์ที่สมบูรณ์มากค่ะ อำนาจเปลี่ยนมืออย่างสิ้นเชิง คนที่เคยกดคนอื่นให้ต่ำลงด้วยสายตาและการกระทำ ตอนนี้กลับต้องตกอยู่ในสถานะที่ต่ำกว่า และต้องเผชิญหน้ากับความผิดพลาดอันน่าอับอายของตัวเอง
แล้วเรื่องราวจบลงตรงนี้พอดิบพอดีเลยครับ
จบได้แบบค้างมาก
ใช่ครับ เป็นบทที่เข้มข้นและเดินเรื่องได้ชาญฉลาดมากจริง ๆ นะครับ พาเราเดินทางผ่านความขัดแย้งที่เกิดจากอคติได้น่าทึ่ง จากชายที่ถูกมองว่าเป็นขอทาน สู่การเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงผ่านอำนาจของบัตรเพียงใบเดียว
แล้วที่สำคัญที่สุดคือ เรื่องราวจบลงแบบค้างคาและน่าติดตามที่สุด มันทิ้งคำถามสำคัญไว้ในใจคนอ่านเต็มไปหมดเลยค่ะ
ใช่เลยครับ และเจ้าหนานจะทำยังไงต่อไป เธอจะกินหญ้าต่อหน้าทุกคนตามที่ลั่นวาจาไว้จริงหรือ
นั่นสิคะ
แล้วหลิวฟานจะจัดการกับสถานการณ์ที่น่าอับอายนี้ยังไงต่อ เขาจะให้อภัย จะสมน้ำหน้า หรือจะทำอะไรที่เหนือความคาดหมาย ถ้าอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่ออย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้กลับมาเจาะลึกบทต่อไปด้วยกันนะครับ
รับรองว่าพีคไม่แพ้กันแน่นอนค่ะ
แน่นอนครับ
ก่อนจะจากกันไป อยากจะทิ้งคำถามปลายเปิดให้ผู้ฟังได้กลับไปขบคิดกันเล่น ๆ นะคะคำถามแรกคือ ในโลกแห่งความเป็นจริง การพิสูจน์ตัวเองด้วยเงินตราแบบที่หลิวฟานทำเนี่ย ถือเป็นชัยชนะที่แท้จริงหรือเปล่าคะ หรือมันเป็นเพียงการยอมรับ และเล่นตามกฎเกณฑ์ของสังคมที่ให้ค่ากับวัตถุนิยมกันแน่
อืม น่าคิดมากครับ
และอีกคำถามหนึ่งค่ะ ถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์ของเจ้าหนาน เราจะแก้ไขความผิดพลาดที่น่าอับอายขนาดนี้ ต่อหน้าคนทั้งร้านได้ยังไง เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบตายตัว แต่ก็น่าสนใจที่จะลองคิดตามดูนะคะ